บิ๊กป้อมตอบชัดๆ ปมยิงเลเซอร์ ตามหาความจริง เชื่อใช้เวลาไม่นาน เมื่อเวลา 8:45 น.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีที่คณะก้าวหน้าฉายภาพเลเซอร์ตามหาความจริง และความจริงต้องปรากฏไปที่กระทรวงกลาโหม วัดปทุมวนาราม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และสถานที่สำคัญในกรุงเทพ โดยเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าจะมีความผิดตามพรบฉุกเฉินหรือไม่ โดยจากการสอบถามพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์รำลึกเหตุการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือไม่ ซึ่งทางด้านพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวว่าไม่ แม่สงสัยจะไม่รู้ ซึ่งก็ได้มีการถามต่ออีกว่ามีหลักฐานชี้ชัดหรือยังว่าเป็นการกระทำของคณะก้าวหน้า ซึ่งทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวต่ออีกว่ายังไม่รู้เขากำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งเรื่องนี้จะใช้เวลาตรวจสอบนานหรือไม่พลเอกประวิตรก็ได้ยืนยันว่าไม่นาน ขณะที่นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีก็ได้ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าผิดพรกฉุกเฉินหรือไม่ เนื่องจากยังไม่รู้และไม่เห็นเรื่องดังกล่าว ยังไงก็ตามประเด็นดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไป